สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับก็ นัดกันเอานกใหม่ครับออกมาไล่ นะครับอาจารย์แหลมก็ใหม่ผมก็ใหม่ครับผมเอาเจ้า หลิวภูพานนะครับอาจารย์แหลมเอาเจ้า29เป็นนกที่อาจารย์ยันแบ่งให้มานะครับก็ต่างคนก็ต่างเอาไปฝึก ครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นผมเอาไปฝึก ที่ทุ่งนานะครับวันนี้ก็เลย ลองมาเล่นสายป่าภูลองดูครับว่ายังไง เจอหินเจออะไรแล้วจะกลัวหรือเปล่านะครับผมเอาอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้เต็มที่
สีซ้ำได้แล้วนกไม่
นกใหม่เนาะมันก็ฝากผีฝากไข้มันไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับ จะยังไงขันไม่ขันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าสบายใจอยู่แล้วครับอาจารย์แหลมแกสบายใจครับแกหมานตลอดเลยครับช่วงนี้3 วัน 4 วันมานี้ นะครับพลาดแค่วันเดียวนะครับ ผมนี่พลาดทุกวันเลย
แต่วันนี้จักสิเป็นจังไดล่ะมื้อนี้
วันนี้จะยังไงก็มาเล่นแถวนี้นะครับใกล้ๆครับ5 โมงแล้วครับตอนนี้ 11 นาฬิกา ก็ไม่ได้รีบครับนะเพราะว่าเอานกใหม่มาไล่กันสนุกสนาน นะพรุ่งนี้ก็ทำงานแล้วครับวันสุดท้ายแล้ววันนี้วัน หยุดปีใหม่นะครับก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเนาะอาจารย์แหลมเนาะขอให้
ครับครับครับ
ปีใหม่นี้ก็ให้สุขภาพของท่านนะครับแข็งแรงร่ำรวยนะครับไม่มีโรคมีภัยมาเบียดเบียนนะครับทำงานอะไรก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาเลื่อนขั้น3ขั้น4ขั้น ไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์แหลมจะเลื่อนขั้นไหน
อยู่ซ้ำเก่านี่ล่ะ
ขั้นเทพกระบี่ใช่ไหม <laughs> ครับผมตอนนี้เป็นไงอาจารย์นก
จัก
แสบหูใช่ไหม
เงียบแล้วเป็นลมแล้ว
ฮะ แสบหูเพราะลมนะครับ
เป็นลมแล้ว
นกป่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ มาบริเวณเดิมนะครับอาจารย์แหลมบอกว่าวันนี้จะมาเอาตัวผู้วันนั้นได้เมียมันไปแล้ว
ครับ
นะครับเจ้าอินทราวันนั้นน่ะ ปลดล็อกตัวแรกกับแกก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะ
ครับ แม่น
ได้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ก็เลยเหลือตัวผู้ทีนี้
แม่น
ก็เลยมาลองฟังดูว่ามันจะยังไงจะคึกเหมือนวันนั้นหรือเปล่า นะครับพวกเราก็เลย มานะครับนกใหม่ก็ ใส่แบบว่าให้นั่นแหละครับผมมาใส่ไปตามธรรมดานี่แหละ ไม่ได้คัดอะไรมากมายเนาะแต่แหลมเนาะ ครับผมให้มันขันแล้วก็ดีใจแล้วนะครับ ยังไงไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมก็อาจจะลังเลอยู่ครับนกใหม่ผมตัวนี้นะครับเจ้าหลิวภูพาเนี่ยผมช่วงนั้นผมคัดนกแล้วมันเปลี่ยนกรงไปเปลี่ยนกรงมามันก็เลยทำให้แบบว่า ตีเป็น2ประเด็นนะครับเป็นนก สายภูที่ผมแบ่งกับจานแหลมกับนกที่ผมต่อได้นะมันสองนี่แหละครับสองจิตสองใจ มันเข้าค่ายคัดก็จริงแต่พอไปเข้าค่ายแล้วมันก็เอาออกเรื่อยครับมันก็เลยแบบ หลงนะครับหลงกรงหลงนกบางทีนะครับ ไอเปลี่ยน ไอเอาออกไม่เป็นไรมันเปลี่ยนใส่กรงตัวเก่ามันนะอาจารย์แหลมตัวที่เราปล่อยไปอ่ะนั่นแหละมันเลยแบบปวดหัวนิดนึงครับไม่เป็นไรนะครับเอาขออนุญาต รางพะเนียดก่อนเนาะอาจารย์แหลมเนาะค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะยังไงนะครับ เจ้าหลิวภูพานครับพี่น้องครับเหมือนเดิมครับวันนี้ ครับเหมือนที่ฝึกอยู่ตอน ครั้งแรกครับ อย่างนี้ลุยสายภูแน่นอนครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ลุยแน่นอนแต่ว่า <laughs> อย่างว่าแหละครับมันช้าแล้วนะครับช่วงนี้มันจะช้าแล้ว เมื่อกี้ก็มีนกมาใกล้อยู่ครับแต่ว่ามันไม่ยอมเข้าร่วมครับ นกรู้พะเนียดครับนกตัวนี้ นะครับพอเข้าไปใกล้เห็นนกเราก็ บินออกเลยครับ ยังไม่เข้าร่วมเลยนะครับนก พอเข้าไปใกล้ๆเฉยๆเห็นแล้วก็ บินออกทันทีนะครับเหมือนแบบดีดออกเลยครับนก เอาก็ไม่เป็นไรครับถือว่า ปลดกฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวสักหน่อยเวลาก็คงจะ 5 โมงนะครับก็คงจะเอานกลงนะครับ ครับก็ เอานกลงแล้วครับวันนี้โอ้โห ประทับใจครับผมถ้านก ผ่านป่านี้ก็คือ เล่นสายภูเขาที่ไหนก็ได้ครับทีนี้ สบายใจครับถ้าได้เอามาฝึกแบบนี้นะครับแต่ถ้าแบบเราไปต่อตามโคกตามทุ่งนาเนี่ยคือไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับแต่มันยังเหลืออีกหนึ่งจุดก็คือจุดนี้แหละครับที่จะต้องนำนกนั้นมาทดลองนี่แหละก็ถือว่า ดีมากๆครับนกไม่ค่อยดิ้นครับพี่น้องครับ จริงๆเนี่ยถือไปถ้าเกิดเราเดินไปเนี่ยนะครับเราเดินถือต่ำๆไปนี่ถ้าเราเหยียบใบไม้หรือเหยียบอะไรนี่นกใหม่ส่วนมากมันจะตกใจ นะครับก็ถือว่าไม่ดิ้นเลยครับทั้งตอนถือไปแล้วก็ ตอนถือกลับ นะครับผ่านเลยครับผมนะสำหรับ นกตัวนี้นะครับยังไงก็คงจะต้อง ลองไล่อีกครับเรื่อยๆนั่นแหละนะครับจนกว่าจะช่ำชองนะครับในสายนี้นะครับถึงจะกล้าพาไป ออกนอกถิ่น นะครับนะเดี๋ยวรออาจารย์แหลมว่านกกำลังดึงกันอยู่ครับนกใหม่ของอาจารย์แหลมก็ ใช่ย่อยครับเจ้า29นะครับส่วนผมนี่เจ้า ริวภูพานนี่ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับนกถ้ามันดิ้นมันดิ้นแหละครับนกเปิดขนาดนี้ นะครับมันเริ่มอยู่เริ่มคือนกบางตัวมันเข้าใจเร็วต่างกันนะครับพี่น้องครับบางตัวช้านะครับฝึกยังไงก็ดิ้นอาจจะเป็นนิสัยมันด้วย นะครับแต่บางตัวมันก็เนี่ยครับมันเข้าใจนะครับถ้าเรายิ่งออกบ่อยฝึกบ่อยนี่นกมันจะเข้าใจเร็วขึ้นครับนกมันก็จะหยุดดิ้น นะครับอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับผมเนาะนี่สำหรับ เจ้า หลิวภูพานนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ บางตัวเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับดิ้น แตกนะครับนกนะ ก็ประมาณนี้แล้วรออาจารย์แหลม นะครับท่านกำลังน่าจะมาแล้วล่ะนะครับผมเนาะผมก็ ประทับใจแล้วครับวันนี้ นะเอาแค่นี้แหละมีนกมาเข้าแวบหนึ่งนะครับแต่ว่าวางพระเนียดไม่ดีแหละครับพี่น้องครับ ไม่ได้วางพระเนียดแบบว่านั่นนะครับให้มัน ขันแค่นั้นก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับครั้งที่3ที่4ที่5นู่นแหละนะครับค่อยจะ บรรเลงเต็มที่ครับให้เขาได้จัดเต็มที่ครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวรออาจารย์แหลมครับพี่น้องครับ ครับมาแล้วครับ ผีภู ยังไงบ้างครับนกใหม่วันนี้ เห็นว่านกกำลังดึงกันแสดงว่าเข้ากันอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องสอบถามนะครับวันนี้ อ้าวเป็นไงจ๊ะแหลม ประทับใจไหมเจ้า29วันนี้
มึงรถบักซอง
ฮะ
มึงรถบักซอง
ยังไง
เฮ็ดคือกันเลยครับบักซอง
สองไหน
สองนี่แหละเหียกดึงเหียกค้ำคู่ค้ำหนุน บ้นขาดแต่เจ้าผู้โทษซื่อเฮ็ดลักษณะเดียวกันเลยนก เฮ็ดแบบบักสองก็พี่กับบักสองเลยนก
หมายถึงว่าเหมือนนกต่อผม
แมน
โอ้โห
แต่มันขาดแต่เจ้าบุโทซื่อแต่ว่าความลักษณะแบบว่าลักษณะคือมัน แว่นกที่เขา
มันเร่งใช่ไหม
มันเล็งเรามันมีอันนั้น
ขัดหนุน
ขัดหนุนขัดหนุนแล้วก็เหียกค่ำเหียกไปค่ำหนึ่งเดี๋ยวคู่ค่ำหนึ่งเหียกค่ำหนึ่งเดี๋ยวคู่สินะ มันแล้วก็หนุนมันก็หนุนมันให้ก็หนุนหนุน
ครับ
หนุนคู่ให้ก็หนุนคู่หนุนอันนี้หนุนเหียก
แสดงว่า
ดีดีดีอยู่ฟันอยู่
ผ่าน
บ่พันแต่
เป็นไงนกเข้ากันเลยเมื่อกี้นี่
มันดึงอยู่มันดึงมันบ่ลง บ่สองคู่กันจะไปนั่งมันเลยสองคู่กัน
<laughs> เหนียว
นกเหียกคุก
โอ้เป็นนกเรียกกูก
แมน
เสียงพ่อๆน่ะใช่ไหม
แมนบัก
เสียงกลางน่ะ
แมนบักเสียงอัน กลางๆบักขันนั่นที่ตอนอาจารย์แล้วเอ้า บักอันนี้คือขันขึ้นไม่แท้นั่น บัดนี้มันเฮ็ดไปมันเฮ็ดไปเร็วๆมันเร็วๆว่ามันเหียกแต่ว่า ความเฮ็ดมัน ด้วยระดับหนึ่งพุ่นละ แต่ว่าบัดมันเฮ็ดไปเร็วๆแล้วมันดึงไปเร็วๆเร็วๆบัดมันมี เหียกขึ้นมาคำกุ๊ก คำหนึ่งเลย แล้วมันก็ไปทำลายที่แรกผมยังหูฟังว่าเป็นนกบักเป็นนกต่อผม ว่าเลยมันโนแมนนกต่อมันเป็นเสียงเงินกลางๆนุ่นๆ
ครับ ก็ถือว่าผ่านทั้งคู่ครับนก
ผ่านผ่านผ่านครับผ่าน
อาจารย์แหลมก็ได้ยินเสียงนกผมผมก็ได้ยินเสียงนกอาจารย์แหลมของผมเข้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะไปเข้า
แมน
ของอาจารย์แหลมนะครับก็เป็นธรรมดาละนะครับ
ผ่านผ่าน ตอน
ถือว่าผ่าน
มีนกบักเสียหน่อย ตัวหนึงแหละว่าเฮ็ดอยู่มันแทงบ่
ครับ
ลง
เอาไงว่า ถ้ามาฝึกตรงนี้แล้วผ่านก็คือไปไหนก็ได้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่น ไปได้แต่ของผมนี่มัน สั่งแต่มันดิน <laughs>
มันก็เป็นธรรมดานกดิ้น
มันยางบ้านแล้วมันดินแต่ว่าบัดถึงต้นไม้บ่ไปยังบ่เอาลงมาเขายางไปคุ้มผาบ่ไปยัง
อ๋อ
แต่ว่าไปถือยางมาเลยปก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 อยู่
อ๋อ ครับนิสัยของนก
แม่น
ครับมันจะเป็นแบบนั้นคือมันจะบ่งบอกครับไม่ว่าจะเป็น นกที่แบบว่าเหยียบแล้วนี่บางตัวเงียบไปเลยบางตัวคูนะครับก็คือ ใช่อยู่ครับบางคนว่ามันเป็นนกใหม่ก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจอะไรมากมาย แต่สำหรับผมเนี่ยผมใส่ใจนะอาจารย์แหลมคือมันเป็นแบบนี้คือต่อไปสไตล์มันก็จะคล้ายแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
แม่น
สไตล์แบบว่านกเหยียบแล้วเงียบ บางตัวก็เหยียบแล้วก็คูไปเรื่อยสักพักก็คูอีกอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือมันบ่งบอกว่าต่อไปในอนาคตนะครับนกมันจะมีสไตล์นี้ของมัน นะครับเพราะว่าบางตัวมันก็เป็นนกต่อที่เก๋าเกมเหยียบแล้วก็เงียบใช่ไหมอาจารย์แหลม บางตัวเหยียบคูยกเดียวคือเงียบเลยไปตลอดเลยไม่ขันก็มีครับ นั่นแหละผมที่บอกว่านกใหม่นี่บางคนว่าอย่าเพิ่งไปใส่ใจมากมันเงียบ ต่อไปสไตล์มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับนี่แหละสำหรับนกที่เป็นนกเหยียบหรือว่านกเนี่ยครับนิสัยที่ดิ้นใช่ไหมอาจารย์ดิ้นก็จะดิ้นแบบนี้แหละนะประเด็นมันนะครับตัวไม่ดิ้นอย่างเช่นผมก็ไม่ดิ้นนะครับก็ถือว่า
อันนี้ แม่น แต่ตอนไปว่าเป็นหยังตอนไปตอนเอาลงเอายังว่าเป็นหยังธรรมดา
โอเคผ่าน
แต่ว่าเวลาเขาย่างไปเวลาคุ้มผ่ามัน
ครับ
ดิ้นว่าดิ้นอะไรนั่นเรียกว่าดิ้นแบบจะสร้างเลยดิ้นเอาปีกตบมันนั่นไหมปั๊บปั๊บ ปั๊บมันพ่อเขารำคาญเลย
ครับอันนี้ก็บ่งบอกว่านิสัยจะออกไปแบบนี้แหละครับผมแต่ว่าต้องลอง นู่นแหละครับถ้ามันเปลี่ยนได้ไหมมันอาจจะเปลี่ยนได้เมื่ออายุมันแก่ขึ้นครับประมาณ5 ปี 6 ปีนู่นแหละนะครับแต่ว่าช่วงปี2 ปีมันก็บ่งบอกนิสัยมันได้อยู่ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าดิ้นแบบนี้ก็ว่า
มันจะเป็นยังไง
เรียกดิ้นแบบนี้ว่าเท่าไรดอกแต่ว่าจะดิ้นแบบดองขึ้นมาคุม
อู้ถ้าดิ้นแบบเอาหัวโมงอะนะครับโมงพะเนี่ยนี่โอ้ยอันนั้นแตกหมดครับ
ดอง ตึงตึงโอ้ แตกหมดแล้ว
ไม่เหลือครับดิ้นแบบนี้ก็อาจจะ
แค่ปีกก็ซื้อปีก
ปีกพังนะครับปีกพังปีกอะไร
หางหักแล้วถ้าดิ้นแบบนี้
นะครับหางนี่แน่นอนไม่ต้องห่วงครับนกต่อก็หัก
หางหักแท้
<laughs> ถ้าตัวไหนไม่ห่วงหางแพงหางจริงๆเนี่ยนะครับเอาละครับ ถือว่ามาผ่านชุดนี้แล้วจบแล้วครับนก
จบแล้ว
ลุยได้เลยทีนี้
แม่นลุยไม่ได้หยิบไปตุนอาหารเนี่ยมันเห่าๆเท่านั้น
ครับถ้าผ่านถ้ามาฝึกตรงนี้ก็ สามารถเล่นภูไหนก็ได้แล้วตอนนี้
แม่นครับ
นะไปเลยนะครับไม่ได้กลัวแล้วทีนี้ สายป่าภูนี่ทุกที่ครับ ระวังแต่เหยี่ยวเท่านั้นแหละ
แม่น
<laughs> ตัวดับฝันครับวันนี้ตัวดับฝัน ครับตอนนี้ผมกำลังหาวิธีการ แก้เผ็ดเหยี่ยวอยู่นะครับกับนิสิตเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูรอชมตอนนี้นิสิตก็ เป็นสถาปนิกนะครับไม่ใช่สถาปนิกนะครับสถาปนิกให้ไปออกแบบ นะครับเห็นว่า ได้ต้นแบบแล้วอาจารย์ อีกประมาณวันสองวันก็คงจะขึ้นให้ดู
ครับ
นะครับ จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า เราก็ป้องกันไว้ก่อนแหละนะครับก็หาคิดวิธีหลายๆอย่างนะครับอาจจะ เบาบ้างอาจจะรุนแรงบ้างแต่ก็เพื่อเซฟนกต่อเราเนาะครับนะก็รอดูรอชมครับว่านิสิตนั้นจะมี เขียนแบบออกมายังไงนะครับสถาปนิกนะครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ประทับใจทั้งคู่ครับผมก็ประทับใจวันนี้ถือว่าโล่งครับผ่านจุดนี้ไปได้แล้วโล่งครับ
ผ่านแล้ว
เหลือจุดเดียวถึงจะไปฝึกโคกไปฝึกนาทามกี่ครั้ง10-20 ครั้งก็ช่างครับถ้าไม่มาฝึกจุดนี้มาคือถ้าไม่มาฝึกบ่อเนี้ย มันไม่จบครับมันตัดสินใจยังไม่ได้แต่พอมาปุ๊บตัดสินใจได้เลยนกเราลุยงานต่อเลยทีนี้นะครับเอาก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบเนาะอาจารย์แหลมเนาะครับผมนั่นแหละให้สุขภาพแข็งแรงอีกนะครับสวัสดีทั้งหัวคลิปทั้งท้ายคลิปเลย
ครับ ครับ
นะครับผมเดินทางปลอดภัยนะตอนนี้
ครับ
คนที่ขึ้นมาแถวอีสานนี่ตอนนี้กลับบ้านแล้วก็ให้ขับรถระมัดระวังนะครับ เพราะว่าคนข้างหลังยังมีนะคนข้างหน้าก็ยังรอนะครับนั่นแหละก็ต้องขับรถขับลาให้มีสตินะมีสติพักก็ เรื่อยๆครับอย่าแบบว่าขับยาวนะไม่ต้องรีบครับเหนื่อยปุ๊บพักเลยนะครับพักเรื่อยๆเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเคสาระท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมวันนี้ครับฝึกนกป่านี้ ถ้าขันแล้วลุยงานต่อไปได้เลยครับไปหาอาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีครับแหน่ท่ามัน
ครับครับครับ
ไข่หรือยังตัวหวาน
ไข่แล้ว